สวัสดีครับติ๊กเจ็ดรายงานวันนี้ ขอนำทุกท่านมาพบกับ มิตติ้ง ร้องกวางเอนดูโรก่อนที่จะเข้าป่าเราก็มาเช็คเตรียมความพร้อมของรถ ดูซิว่าจะมีตำนานรถหรูบทใหม่หรือไม่ และนี่พี่น้องชาวเอนดูโรที่พร้อมที่จะเข้าป่ากันแล้ว
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาในขณะนี้นะครับลงทะเบียนก่อนได้เลยนะครับรับข้าวรับน้ำครับคุณปล่อยตัวเลยค่ะ
มาถึงม่อนแรกที่เนินรับแขก รถก็ติดกันมากมาย และรถลุงตัวตึงก็เสียม่อนนี้ อดเฉิดฉายในป่า ท่า ขอบอกว่าขึ้นยากตั้งแต่ม่อนแรกเลย ท่า หัวหน้าหน่วยในเอนดูโรจบการรายงาน